เช้าวันนี้หลวงปู่ กลับจากรับบิณฑบาตเข้ามาถึงหน้าวัด แปลกใจ หน้าวัดไม่เห็นมีแมวอยู่เลยเงียบกริบ ก็สงสัยว่าทำไมถึงไม่เห็นแมวมารอต้อนรับเลยวันนี้ ก็งงเหมือนกันครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ถามเขาดูซิว่าทำไมถึงไม่มาต้อนรับหลวงปู่วันนี้ เข้ามาถึงในวัดแล้วครับ ก็ดูอาการเขา เลิกลักเลิกลัก แปลกแปลกตาแปลกใจ เดินหลบหลบหลีกหลีกหลบหลบซ่อนซ่อน เหมือนกับจะมองอะไรสงสัยอะไรสักอย่างหนึ่ง เรา ตามเขาไปดูหน่อย ถามใครได้เนี่ย ถามใครได้มีใครจะบอกหลวงปู่ไหม มีมีใครจะบอกหลวงปู่ไหมครับ มีใครบอกหลวงปู่ไหมคะ เกิดอะไรขึ้นมองอะไรกัน มีอะไรแปลกมีอะไรผิดหูผิดตาเอามารายงานเร็ว มารายงานพุ่มพวงมารายงานหลวงปู่สิ มีอะไรคะ มีอะไรแปลกหรือ ทำไมไม่ออกไปรับหลวงปู่กัน มีอะไรผิดหูผิดตาแต่ละตัวก็ จ้องมองพองตัวพองขน ให้ดูตัวใหญ่ สงสัย มีอะไรบอกหลวงปู่คะ มีอะไรบอกมาเร็ว มีอะไรคะ มีอะไรบอกหลวงปู่เร็วเข้าไปดูหน่อยสิ เดี๋ยวปู่เข้าไปดูให้นะ มีอะไรไม่พูดเลย ไม่พูดไม่คุยเลย ให้หลวงปู่ไปดูเองเหรอ กินข้าวก็ก็ไม่มากินแล้ว มีมานิดหน่อย เขาไปไหนก็ไม่รู้เขากลัวอะไรไม่รู้นะ กลัวอะไรครับ เดี๋ยวหลวงปู่ไปดูเนาะ จ้องมองอะไรกันนะ มองอะไรกันเนอะ มองอะไรกันครับ เอามาดูที่ตามมาดูสิ เข้ามาถึงในวัดก็พบกับ เจ้าสุนัข ตัวใหญ่ ไม่รู้ว่าของใคร คาดว่าน่าจะตามผู้ปกครองมาทำบุญที่วัด แล้วก็ไม่ยอมกลับ เห็นแมวอยู่เยอะก็เลยจะอาศัย อยู่กับแมวด้วยหรือเปล่า พอเข้ามา เข้ามาแล้วดูตีสนิท ดูตีสนิทนะ มากินน้ำด้วย อ้าวอ้าวอ้าว รู้สึกว่าจะหมาจะมีเจ้าของแล้วเนี่ย รู้สึกว่าจะชอบน้ำเนาะ อากาศถ้าจะร้อนเอาขาไปจุ่มน้ำแล้ว เดี๋ยวก็คงจะเข้าอยากจะแช่น้ำหรือเปล่า ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของตัวนี้ ปล่อย หลงอยู่ที่วัดนี้แล้ว เจ้าเหมียวก็จ้องมอง เจ้าเหมียวก็แอบมอง แอบมองจ้องมองกันละ ดูเขาเป็น เป็นหมาที่มีเจ้าของ แต่ก็ไม่รู้ว่าใครลงลืมไว้ หรือว่าก็ตามมา ไม่พบเจ้าของ ตอนเช้าน่าจะมีคนเข้ามาวัด เขาคงจะตามมา แล้วตอนนี้เจ้าของกลับไปแล้ว หมายังกลับไม่ถูกเลย ทำไงดีทีนี้ จะอยู่กับเหมียวที่นี่หรือ นั่นนั่นนั่นไอ้เหมียวแอบมองข้างหลังละ เจ้าเหมียวแอบมองข้างหลังนั่น เจ้าเหมียวขึ้นมา ตัวมาเขาก็ อยากเป็นเพื่อนด้วยนะ กระดิกหางส่งสัญญาณว่า เป็นมิตร แต่เจ้าเหมียวจะยอมรับเป็นมิตรด้วยไหม เจ้าเหมียวก็จะกระจายไปหมดเลยทีนี้ จะต้องสร้าง ต้องสร้างความสามัคคี ความรักระหว่าง สัตว์โลกทั้งหลาย สัตว์โลกทั้งหลาย เกิดมาอยู่บนโลกนี้ร่วมกัน ขอให้อยู่กันด้วยกันอย่างมิตร นะครับ เจ้าสุนัขของใคร เข้ามาอยู่กับแมวที่นี่ไม่ได้นะ อยู่คนละ ที่กันได้ ฟังด้วย ฟังด้วยเหรอ เจ้าเหมียวเขากำลัง สงสัยอยู่ ถ้าอยู่ด้วยกันเป็นมิตรด้วยกันดีก็ไม่มีปัญหาอะไรก็อยู่ได้ เจ้าเหมียวแอบซุ่มอยู่ใต้เก้าอี้ ทางนี้ก็มี เจ้าเหมียว เจ้าเหมียวมีเพื่อนใหม่มาด้วย มีเพื่อนใหม่มาด้วยตัวใหญ่ รับเขาเป็นเพื่อนได้ไหมคะ รับเขาเป็นเพื่อนไหมครับ วันนี้เขาจะนิ่งนะ ไม่ส่งเสียงร้องไม่พูดไม่อะไรเลย ไม่พูดไม่คุยเลย มีเพื่อนใหม่เข้ามา ก็ขออนุโมทนาขอบคุณกับ เอฟ ซี ผู้ใจบุญทุกคนทุกท่าน ที่ได้มีเมตตาติดตาม น้องๆแมว พุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสา อำเภอเจ้าห่มจังหวัดลำปางมาโดยดีตลอด และยังมีเมตตา บริจาคอาหารมาให้กับน้องๆแมวได้กินได้อยู่เพื่อชีวิต ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ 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 ขอบคุณนะ ขอบคุณ เอฟ ซี สาธุก่อน ขอบคุณ รายงานตัวเนาะ ว่าหนูชื่อ หนูชื่อจำปีค่ะ หนูชื่อแม่จำปี หนูชื่อแม่จำปี อยู่นี่มา สองปีแล้วค่ะ ขอขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะคะ ที่ติดตาม น้องๆแมววัดโป่งชัย ขอขอบคุณมากค่ะ